ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับผู้ที่เข้าอบรมทุกท่านเลยนะครับกล่าวสวัสดีดรอุดมแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นลำตัดของคณะสีฟ้านะครับก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากวันนี้เรามาในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับแต่เราไม่มีตอนพิเศษอะไรเราแบบว่ามาเล่าให้ฟังนะครับ
อ่าว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยังไงอ้าวร้องเลยค่ะ
โอเค เรื่องราวอลเวงอยากสื่อผ่านเพลงให้ถึงหัวใจ จะกล่าวถึงวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเรื่องนี้วีรกรรมมากมาย
สวัสดีท่านผู้ชมท่านที่มาชมกันมากมาย ขอโทษครับ ประมาไปหน่อย เอาประมาไป สวัสดีทุกท่านที่พากันมาชมนี่เป็นเรื่องค่านิยมเชิญท่านชมกันได้อะขอเอ่ยคำสัมผัสเอาเรื่องประวัติอันยาวแสนนี่เป็นเรื่องของขุนแผนที่อยู่แคว้นแดนไกล มีเมียถือวันทองแต่รักทั้งสองไม่เข้าทีชีวิตไม่เปรมปีเพราะเมียนี้ไม่เข้าใจ
เพราะขุนแผนนั้นหนา เออ
มีเออด้วย
เพราะขุนแผนนั้นหนา วันวันดื่มแต่สุรา ไม่ทำการทำงาน เอาแต่เล่นการพนัน ขุนช้างก็แสนชั่วแอบย่องขึ้นเรือน แม่วันทอง เอากระซิบครับ พร้อมทั้งกองเงินทองให้แม่วันทองสบายใจ แม่วันทองคนนี้ก็มีใจให้ขุนช้าง ชวนกันโดดเอ้ยชวนกัน หนีลงหน้าต่างตามขุนช้างไป
พอขุนแผนรู้ข่าวก็แสนเศร้าในฤดี พอความละเลยในหน้าที่วันทองจึงหนีจากไป พอถึงตอนท้ายนี้ เรื่องไม่ค่อยดีเอาเสียด้วยเรื่องราวมันจบไม่สวยวันทองต้องมวยวางวาย
เราละเวอยากสู่พันเพ
พอจบไปแล้วนะคะอ่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศฟังเพลงฉ่อยกันบ้างนะเล่นลำตัดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการแสดงลำตัดมันก็จะมีหลายบทเพลงที่เอามาส่งเสริมในการแสดงนะคะ
ดีค่ะดี ใช่ค่ะ
เอ๋ยขอเล่าเรื่องขุนแผนแสนก็สถาน มีขุนช้างคนพาลวางอำนาจใหญ่ แย่งนางวันทองมาก็เป็นครูใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้าสู่ให้ลงไหล ขุนช้างหัวล้านอ้วนไม่น่าดูฉันช่างอดสูหาคู่ไม่ได้จึงหาเล่ห์เหลี่ยมแย่งนางวันทองมาเป็นครูครองได้สมใจ คราเมื่อขุนแผนออกไปรบ ถูกหาว่าเป็นศพที่ว่าออกไป
เอ้ย กันว่าคุณแผนละออกไปรบ คิดว่าเป็นศพนะก็ว่าไป วันทองนั้นป่วยด้วยอดสู้กลับไปหาขัวตาจูหวังจะช่วยได้ ไปหาขัวตาจูแล้วจะช่วยได้ไหว้ขัวตาจูผู้มีวิชาเก่งเรื่องโหราอยู่วัดป่าเลไร ก็เลไลเอ้ยก็เลไล สงสารวันทองละหมุนมองมัว สงสารวันทองละหมุนมองมัว ชอกช้ำเรื่องผัว ช้ำใจว่าชอกช้ำเรื่องผัวก็ว่าช้ำใจ ขุนแผนไปรบ ประสบปัญหาขุนแผนไปรบประสบปัญหาสุขภาพกายาแล้วมันย่ำแย่ใหญ่ สุขภาพจิตชีวิตอาภัพ สุขภาพจิตชีวิตตกอับชีวิตอาภัพก็ไม่ปลอดภัยชื่อเก่า ชื่อเก่าชื่ออะไร
ชื่อเก่าชื่อพิมพิลาไลยค่ะ
ชื่อเก่ามันไม่ดีมันอับปรีแสลงจะต้องเปลี่ยนแปลงละพิมพิลาไลย ชื่อเก่าไม่ดีมันอับปรีแสลงจะต้องเปลี่ยนแปลงพิมพิลาไลยเปลี่ยนเป็นอะไรดี เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นวันทองละของอาจารย์เปลี่ยนเป็นวันทองละของอาจารย์มันก็จะสำราญแล้วก็หายป่วยไข้สุขภาวะละปล่อยประนานปีสุขภาวะละปล่อยประนานปีสุขภาพไม่ดีเพราะสามีหาย เอชา
ชา
ชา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 
ชา ชาชาชา
น้อยแม่
แม่
ฉันยังเคืองขุนช้างที่สร้างแต่ปัญหา เอาเรื่องนานามาถมให้ เป็นมือที่สามสร้างความสับสน เป็นอัปมงคลนาวามากมายตอนนี้วันทองและในวันนี้วันนี้วันทองในวันนี้ วันทองวันนี้ชีวีซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้ายังนะไม่หายครอบครัวก็แตกแยกสอดแทรกมลพิษสุขภาพใกล้จิตเสื่อมสลายภาวะสงครามสร้างความหม่นหมองทำให้วันทองต้องมองไม่ใครจะช่วยชี้ทางสร้างสุขภาวะใครจะช่วยชี้ทางสร้างสุขภาวะรับวันทองเป็นภาระอีกสักราย
เอชา เอชา ชา ชาชาชา
น้อยแม่
น้อยแม่
เอ้ย พูดถึงคุณแผนและได้กลับมา นางลาวทองนั้นหนา กลับมาใหม่ เป็นเหตุนางวันทองรู้สึกเศร้า จิตใจนงเยาว์ไม่สดใส การมีครอบครัวหน้าที่นี้ต้องได้สามีอย่ามาสองใจ ทำสุขภาพจิตนั้นไม่ดีมีความเศร้าในชีวิตและก็หวั่นไหว
สังคมครอบครัวต้องมาก่อนอย่ามาวาวอนต้องตัดสินใจ สังคมเล็กๆนั่นก็สำคัญ เรื่องครอบครัวนั้นต้องใส่ใจ ขอจบเรื่องคุณแผนเพียงเท่านี้สมองเริ่มไม่ดีอัลไซเมอร์ไง ขอจบเรื่องคุณแผนเพียงเท่านี้สวัสดีสวัสดีสวัสดีกู๊ดบายเอชา
ชาเอชา ชา
ชาชาชา
ชาชาชา
น้อยแม่
น้อยแม่
ภาวะ ภาวะสงคราม ทำให้สภาพครอบครัวนั้นแตกแยก ทำให้ สุขภาวะนั้นเสื่อมโทรม ในเรื่องของเมื่อสุขภาวะมันเสื่อมโทรมดังนั้นจิตร่างกายก็จะทรุดโทรมไปด้วย และก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือปัญหาของครอบครัว ความเจ้าชู้ ครอบครัวที่แตกแยก ก็จะทำให้ สุขภาพไม่ดีไปด้วย เพราะฉะนั้น เราควรที่จะสร้างครอบครัวให้ดี และนำสันติสู่โลกเพื่อให้เกิดไม่ให้เกิดภาวะสงคราม เพื่อให้สุขภาวะของโลกเรา ดำเนินไปด้วยดี ชาวประชาชาวโลกจะได้อยู่กันด้วยความสุขและมีสุขภาวะที่ดีสืบไป ขอจบการแสดงของสีฟ้าเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ